เอาไปกันต่อดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะอีกหนึ่งเรื่องราวน้องจูนนะคะวรรณวิมลนะคะกับน้องมิวนิกนั่นเองค่ะคู่นี้นะคะร่วมงานกันครั้งแรกในซีรีส์อ่ะชื่อภาษาไทยนะคะคุณวาฬร้านชำนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะหรือชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกยากนิดนึงเนาะ The WhaleStoreXoxo นะคะกะถ้าพูดชื่อผิดขออภัยนะระหว่างจูนกับมิวนิกเนี่ยจะน่ารักกันขนาดไหนไปฟังจากปากทั้งคู่กันดีกว่าค่ะ
ขายเลยไหมขายเลยไหมน้องมิวนิกอะคะ ก็เพิ่งเข้ามาอยู่ GMMTV นะคะ ฝากทุกคนด้วยจริงๆน้องเป็นนักแสดงตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วก็นี่กลับมาโชว์ฝีมือ บอกเลยในเรื่องคุณวาฬร้านชำนะคะ แตกระเบิด <laughs> บอกเลยเพราะเพราะนักแสดงเอามีแต่ตัวเต็งคุณแม่มีมิวเลิฟจูนมิวนิกพี่พลอยอ่ะแค่พูดมาแค่นี้ก็
ขนาดนั้นเลยเหรอ
<gasps> แตกระเบิดค่ะ
แตกระเบิด ตื่ม
เออ
ตกใจไหมหรอ ไม่ตกใจเพราะว่าพี่จูนอยู่กับหนูมาตั้งแต่ day one ที่เข้ามาที่นี่แล้วใช่ค่ะ จริงๆก็เบอร์นั้นเลยนะจริงๆ
จริง ๆ เบอร์นั้นแหละ
ใช่เบอร์นั้นแหละ
เพราะว่าวันแรกที่เจอกันคือวันที่ไป outing เราเจอกันตั้งแต่หน้าล็อบบี้อะค่ะ
ประตูจริงๆ หน้าประตูจริงๆอะดิ
ใช่แล้วก็เดินไปพร้อมกันขึ้นรถพร้อมกันทำอะไรพร้อมกันหมด
ใช่ค่ะ
ไม่คิดแต่แค่คิดว่าแบบเฮ้ยเราอยากร่วมงานกันบ้างเนาะแบบในในซีรีส์เรื่องเดียวกันมันคงจะเป็นกองที่
ถ้าได้ร่วมงานกัน
happy ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ใช่ แบบว่าหนูก็ยังแบบไม่ได้รู้จักใครเยอะด้วยแบบถ้าได้ร่วมงานกับพี่จูนน่าจะแบบเอ้ยไปกองไม่เหงาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ก็ไม่ได้คิดว่าจะ ก็ไม่ได้คิดว่าจะมาจุบจุบกันนะพี่
<laughs>
พอพอจูนอะอยู่เขาเขาเรียกว่าอะไรอะมันเหมือนผู้หญิงหวานกับผู้หญิงหวานอะมาอยู่ด้วยกันแต่แค่ว่าพอจูนอยู่กับน้องอะน้องจะมีความหวาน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 มากกว่า
อืม
ใช่คือเราไม่คิดว่าเราจะเจอคนที่หวานกว่าเราขนาดนี้เจอถ้ามาเจอน้องแบบแค่อะแค่เสียงพี่ เสียงน้องก็ไหนลองพูดสิ
พี่จู
เห็นไหมเออตายได้ค่ะ
น
ก็คุณวาฬร้านชำนะคะ อย่างที่บอกว่า คุณวาฬร้านชำคุณวาฬนี่คือพี่มิ้วแล้วเป็นละทำร้านชำใช่ก็เป็นคุณวาฬร้านชำใช่แล้ว ใช
ใช่ไหมทุกคน่ได้ยินชื่อเราจะแบบว่า
คุณวาฬร้านชำมาดูเป็นซีรีส์แบบ comedy โรแมนติกอะไรเงี้ยก็ตามนั้นเลย ใช่ก็ก็เหมือนเออเราเนี่ยก็จะเป็นทางเพื่อนของเลิฟ เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันสามคนอะไรเงี้ยใช่ซึ่งเราสองคนก็แอบแบบมีลับลมคมในคมในอะไรอย่างเงี้ยด้วยกัน
ซึ่งยังบอกไม่ได้ ถ้าอยากรู้ไปถามพี่เลิฟนะคะ
ใช่
<laughs> ใช่ค่ะ พี่เลิฟคือคนกุมความลับความสัมพันธ์ของเราสองคนนะคะโห
เออเบยเบยกัน อืม ก็อ่ะอยากให้ทุกคนรอติดตามดีกว่าว่า มีลับลมคมในยังไงอะมากกว่าเพื่อนเหรอหรืออะไรและตอนนี้เป็นอะไรทำไมซีรีส์อ่ะใน teaser มันดูมีความแบบคอมเมนต์กันนิดหน่อยเออใช่ไหมมีบ้าง
เออแต่ว่าก็ทางจุบๆกันแล้วก็เสียใจด้วย
ใช่เอาก็งงว่าสรุปเป็นไร เออ อ่ะไปหาคำตอบด้วยกันปีหน้าน่าจะน่าจะได้นะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมขาฝากด้วยนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้น้องๆตั้งใจถ่ายทำนะคะน้องๆตั้งใจแสดงกันอย่างมากเลยฝากด้วยคุณวาฬร้านชำเร็วๆนี้ค่ะ